เอา ไม่ยอมไปลงน้ำเลยถอยมาทำไมเนี่ย เอาเลยดิ กินมาน้ำ เอาแล้ว เล่นแท้มานี่ เอ้ยลงน้ำก็บันเทิงเลยนะครับ เอาเออ เข้าบ้านกัน หืม โอ้เนาะ เสียไม่อ้าวไม่ยอมครับกลัวคุณพ่อไม่ไป เอาเอา ไม่ยอมจริงๆอ่ะ ไปไปกันน้องกันพ่อได้ขี่มอเตอร์ไซค์ไปในก้นขี่ซาเล้งไปในก้น
ไปเว้น
ไม่ยอม พ่อจะไปอยู่
ไปไป
อ่ะเดี๋ยวควันหลายลองเดินเขาก็เดินครับถ้าเราไม่เดินก็ไม่ยอมไปครับอ่ะเดี๋ยวเราไปฝั่งนี้กัน สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยนะครับ เช้าวันนี้ก็พาแม่ขันไปอาบน้ำนะครับ ช่วงเช้าๆบรรยากาศ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ สาวสวยของเราก็กำลังเดินทางจะไปอาบน้ำกันนะครับวันนี้เปลี่ยนเส้นทางใหม่นะครับ คือจะพาแม่ขันมาอาบ สระด้านหน้าบ้านแม่ขันนะครับ แต่วันนี้ไม่ได้ลงเดินข้างล่างใต้สะพานนะครับวันนี้ข้ามสะพาน เดินตามถนนใหญ่ เจคนสวยวันนี้หมอแมมเลยช่วงเช้า รู้สึกว่าช่วงเช้านี่หนังท้องเนี่ยตึงๆอยู่นะครับ กำลังเดินข้ามสะพาน เพื่อจะไปอาบน้ำกันนะครับ ไปตามแม่ขันไปครับผม เดินให้มันถูกทางหน่อยเด้อ เดี๋ยวรถเขามาดิ คงอยากจะแวะข้างทางอ่ะ แม่ขัน เพราะว่าข้างทางนี้มันมีของกินอยู่บนสะพานไม่มีของกินเด้อ แม่คุณเอ้ย วันนี้นะครับก็นี่ครับฝั่งด้านนี้ก็เจ๊บุญมีนะครับนี่ บ้านเจ๊บุญมีนะครับ ฝั่งนี้ก็ จะเป็นบ้านของบัวทองนะครับ พลายบัวทอง แต่ช่วงนี้บัวทองไม่ได้อยู่ละ บัวทองก็จะเปลี่ยนมือนะครับนี่ บ้านบัวทองจะเป็น เจสุพรรษานะครับเจสุพรรษามาอยู่แทนเนาะ ช้างเชือกใหม่ที่เข้าทราชมานะครับ แม่ขันรีบเดินเลยอ่ะ ใจเย็นๆนะจ๊ะ มาฝั่งนี้ถูกทางแม่ขันเลยนะ แม่ขันเคย เคยข้ามมาฝั่งนี้นะครับ ทุกครั้งเลยนะที่หลุดขาดไปก็จะมาฝั่งด้านนี้นะ ก็เดินออกจากมาออกจากบ้านแม่ขันมาก็น่าจะประมาณสัก สามร้อยเมตรประมาณนี้นะครับสามร้อยเมตร โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าไปกินของเพลิน เอาออกมา นั่นแวะข้างทางตลอดดิ แต่มันก็เป็นแปลงหญ้าของคุณตาเอ้ยคุณปู่นะครับ นี่แปลงหญ้าแปลงนี้นะครับที่เขาล้อมไว้เนี่ย เป็นแปลงหญ้าของคุณปู่นะครับวันนี้ก็จะพาแม่ขันมาลงน้ำคนละที่กันนะครับกับ ที่เราเคยลง นี่ก็จะเป็น วันแรกนะครับที่พาเดินมานะครับ วันแรกของเดือนเลย ที่เดินข้ามสะพานมานะ โอ้ยโอ้ยได้กลิ่นใครเนี่ย แม่ขันได้กลิ่นใครอะเนี่ยกลิ่นเพื่อนๆที่มาก่อนหน้านี้นะ เอาทำไม ถอยมาทำไม เอา ถอยมาทำไม เอา ไม่ยอมไปลงน้ำเลยถอยมาทำไมเนี่ย เอาเลยดิ เอา ไปลงน้ำก่อนเร็ว ไปไปลงไป ไปลงไปเออลงไป มาลงมาโอ้ยเนาะคุณพ่อไม่ลงแม่ขันก็ไม่ยอมลงนะ ห่วงอะไรทำไม ห่วงแต่คุณพ่ออุ้ยเนาะ มามาพาน้องลงมา กินน้ำแล้วก็อาบน้ำก่อนค่อยกลับบ้านกัน นะลงมา มาเร็ว เออลงมาลงมาลงมา ไปอาบน้ำกันก่อน เช็คกลิ่นอยู่นะครับ ตรงนี้เป็นรอยของ คุณยาย บุญมีนะครับ เอาไปลงทำไม สิไปลงหม่องใดอีก มา โอ้นี่บุญมีเจ๊บุญมีเขาลงตรงนี้ โอ้โหโอ้โหโอ้โห คงจะหนาวนะ ช่วงเช้า บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนด้วย วันนี้ไม่ได้ขัดตัวนะครับเมื่อวานให้ถูเสาละวันนี้ไม่ได้เอาแปรงมาด้วย อาบน้ำกินน้ำกินท่าค่อยกลับบ้านกัน กินมาน้ำ เอาแล้ว เล่นแท้มานี่ เอ้ยลงน้ำก็บันเทิงเลยนะครับ เอาแล้ววันนี้ วันนี้ตามใจแน่วันนี้เอาแต่ใจตัวเองอะ่ะวันนี้ดูครับเอาเล่นควานลิงละ เล่นละ เอาควานลิงลงแล้ว วันนี้อาบน้ำแต่เช้าเลยคนสวยของเรา ทีให้ลงแล้วไม่อยากลง ได้ลงแล้วก็ไม่อยากจะขึ้นนะทีนี้ สนุกอ่ะ ท่องเที่ยวอีกแล้วครับ อ่ะ กินน้ำกินท่าอาบน้ำอาบท่าเสร็จสับเรียบร้อยเข้าบ้านเรา วันนี้เปลี่ยนทิศทางใหม่นะครับ ดูสถานการณ์แล้วไม่ขันไม่อยากกลับบ้านนะ ดูอยากจะไปเรื่อยๆอ่ะ อ่ะ ไปไหนเนาะทีนี้ สิไปไสแล้วบ้านี่ โอ้กลับบ้านเฮา เดี๋ยวคุณพ่อจะไปธุระอีก อีกเยอะแยะมากมายเลย ดูไม่ยอมจะกลับ <laughs> ไปไปเข้าบ้านเฮา เออ เข้าบ้านกัน โอ้เนาะ สิมายืนค่อมคุณพ่อจังใดเนี่ย ไปคุณพ่อก็จะไปคือกัน เออไม่ต้องห่วงว่าพ่อจะไม่ไป พ่อจะไปอยู่เดินก่อนไม่ได้บ่ ไปเดินก่อนพ่อเลย อ้าวไม่ยอมครับกลัวคุณพ่อไม่ไป เอาเอา ไม่ยอมจริงๆอ่ะ ไปไปกันน้องกันพ่อได้ขี่มอเตอร์ไซค์ไปในก้นขี่ซาเล้งไปในก้น
ไปเว้น
ไม่ยอม พ่อจะไปอยู่
ไปไป
อ่ะเดี๋ยวควันหลายลองเดินเขาก็เดินครับถ้าเราไม่เดินก็ไม่ยอมไปครับอ่ะเดี๋ยวเราไปฝั่งนี้กัน เอาไปขึ้นผิดที่อีกแล้ว เอาเบาๆเบาๆเบาๆแม่คุณ เออเออเออ ไม่ยอม <laughs> อยากจะไปเที่ยวอ่ะ <laughs> แม่ขันบอกว่าเอาพ่อขึ้นมาสิดูครับ ขึ้นมาสิ โอ้ยเนาะ ลูกสาวคนลายนี่ รักคุณพ่อนะครับ ถ้าพ่อไม่ไปนี่ไม่ได้ ไปไปไปเดินไปก่อนพ่อเลย โอ้ไม่ยอมเดินด้วย ไม่เห็นคุณพ่อเดินอ่ะ เขาก็ไม่เดินนะ โอ้ยแม่คุณเอ้ย บรรยากาศอึมครึมนะครับวันนี้ ครึมฟ้าครึมฝนนะ เดี๋ยวพ่อตามไป อืมเดินก่อนพ่อเลย เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ ขอลาแม่ๆไปก่อนเด้ออย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ สวัสดีครับผม